สลักดิสเบรก รวมครับ ใช้ไม่ได้ หายหรอกต้องแกะออก ว้าว เบรกหน้ารวมไม่ได้ มันหลวม ไม่ใช่ไม่ได้ไปหมดแล้ว ตัวเก่า ก็หลวมเหมือนกัน ถ้าเบรกไปมีเสียงดัง ไม่จบหรอกตัวนี้ ตัว สองตัว มีคนทำมาแล้วแต่ทำไมยังหลวมอยู่เนี่ยโอ้ ช่างก็ได้ นี่ไม่ได้ครับ ไม่หายหรอก ตัวใหม่ ใช้ตัวใหม่ก็ไม่หาย ตัวใหม่ก็หลวม ต้องฟิตพอดี นี่ไม่ได้เลย หลวมนิดหนึ่งหลวมไม่นิดแหละเยอะเลยแหละ ต้องพอดี จริงก็มี ที่ไว้ให้จารบีมันวิ่งอยู่ตรงนี้มีเห็นไหมมีหนึ่ง มีสอง มีสามมีที่ให้จารบีมันวิ่งอยู่เนี่ยครับ จารบีก็อยู่ตรงนี้มีสามตัวนี่เห็นไหม มันมีร่องจารบีอยู่เขาไม่ต้องใช้ความหล่อลื่นเยอะนิดเดียวเอง แต่ทีนี้เขาไม่ทำโรงกลึงทำผิดมาไม่แน่นครับอันนี้ ทำมาแต่ไม่แน่น อันนี้เหมือนกันเห็นไหมอย่างเงี้ย เบรกไว้ก็ดังอันนี้มันต้องพอดีเลยต้องฟิตนะครับ เพราะเขามีร่องจารบีให้วิ่งอยู่แล้วตัวเนี้ยนี่ร่องนี้เห็นไหมแต่ทำ อย่างงี้เบรกไปดังก๊อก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 ไม่หายอย่างเงี้ย ต้องเปลี่ยนโรงกลึงใหม่ ใช้ไม่ได้ เพ่งใส่นี่หน่อยดิ มาใส่นี่ให้หน่อย ใส่ตัวนี้เข้าหน่อยเนี่ยตัวเนี้ย ใส่เข้าไปในร่องเนี่ย ใส่ เข้าไปในร่องมันใส่เข้าไปเลย กลับข้าง ไม่ไอตัวใหญ่นี่มันอยู่ในร่องเนี่ยตัวใหญ่มันอยู่ในร่องเนี่ยงั้นไม่ถูกแล้วพี่ถูกแล้ว นั่นแหละ ใส่เข้าไป กดให้มันเข้าร่องมัน กดตรงกลางเลยตรงกลาง อันนี้เข้าร่องนี่ตัวเนี้ยนี่เข้าร่องเนี่ยนั่นแหละอย่างนั้นแหละถูกแล้วอีกข้างหนึ่ง ข้างนู้น เหมือนกันใส่เข้าไป ดูร่องใหญ่ก่อนไหนร่องใหญ่มันเอามือชี้ก่อนกลับข้าง กลับข้าง นั่นแหละถูก กดตรงกลางก่อน นั่นแหละอย่างนั้นแหละถูกแล้วใส่ผ้าเบรกดูดิ วางตั้งเนี่ย ตั้งเนี่ยใส่ผ้าเบรกดู ใส่เข้าไป มันรวมไหม ไหนดูดิพอเนี่ยมันรวมไหม เดี๋ยวจับไว้จับไว้จับไว้แน่นเลย อันนี้ของเราเหรอไหนของเราเมื่อกี้อันนี้ของเขา นี่ของเขา ลองดึงเห็นไหมมันหลุดออกมาดึงดิดึงซ้ายดึงขวาดิ มันดังไหมก๊อกก๊อกดังนะ ใส่ข้างนี้ดูเลย ใส่ข้างนี้ดูเอาใส่ไป ใส่จากข้างล่างลงจากข้างล่างมาก่อน ใส่ตัวนั้นใส่จากข้างล่างมา งั้นดันเนื้อนู้นนี่เข้าก่อน เอาให้มันเข้าข้างหนึ่ง45 องศาดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันรวมเลยเอามาดิ เดี๋ยว เนี่ย มันห่างในมือตรงนี้ดิจับข้างนี้ไว้จับข้างนี้ไว้ เดี๋ยวเห็นไหม พอเบรกไปมันดังก็กอกก็กอกอันนี้เนี่ยช่างก็เจียมาบอกเนี่ยเอามือจับผ้าเบรกไว้นี่มันห่างตั้ง2 มิลเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ถึง ธรรมดาต้องถึงเนี่ย พอจับอันนั้นไว้ จับอันนี้สองมือเหรอนี่ไม่ต้องผ้าเบรกปล่อย ผ้าเบรก เอานิ้วออกเนี่ย มันห่างเนี่ยเราเบรกไปมันก็ดังก๊อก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 เนี่ย มันไม่พอดีมันหลวมครับ ที่แก้ถ้าไม่มีเงินซื้อก็แต้มตัวนี้เอาไฟฟ้าแต้มหัวมันหน่อยหนึ่งแล้วก็เจียว เนี่ยใส่ตัวแข็งกลับข้าง กลับเนี่ยไอ้ไม่เงี้ยถูกแล้วจับไว้ จับงี้แหละเดี๋ยว ใส่ตัวนี้ดู โอ้ยนี่ก็หลวมเหมือนกันว่ะนี่ จับไว้เด้อ โอ้อันนี้ก็หลวม อันนี้ก็หลวมเหมือนกันนิดเดียวใส่ข้างหนึ่ง ข้างนู้น นี่เมื่อกี้อยู่ไงวะงี้ป่ะ เดี๋ยวมือออก เดี๋ยว โอ้หลวมเหมือนกันวะจับไว้ อันนี้ก็หลวมครับอย่างนี้ดังเลยอย่างเงี้ย โอ้ทำไมเขาทำมาหลวมวะ มีช่างเจียออกโอ้ยมีคนเจียมาแล้วนี่เจียตรงนี้ออกเลย ช่างใส่ไม่ได้แล้วเจียออก รวมทั้งหมดเลยอะไรตัวนี้ก็รวม เดี๋ยวหาตัวอื่นดูพอ ไปเป่าลมข้างหลังก่อน เป่าลมให้มันสะอาดแห้งไป โอ้ยเบรกไม่หาย มีคนเจาะรูมาแล้วครับนี่เห็นไหม ช่างก็ทำมาแล้วเนี่ยเขาเจาะรูเนี่ยตอนเขาเอาออกไม่ได้ของมันแค่นี้ของมันจะมียางปิดตรงเนี้ย มีจุกปิด ยางเนี่ยกันอันนี้เขาอันนี้ช่างก็เจาะมา ใส่เขาเอาตัวนี้ออกไม่ได้เขาก็เลยเจาะครับ เอาสลักออกมาไม่ได้เจาะเนี่ย ใช้ไม่ได้ไม่ผ่าน อันนี้ใหม่นะอันนี้ของใหม่นะของใหม่ยังไม่ดูเลย อันนี้ยังไม่เคยทำของเดิมมัน วิธีแก้ก็ให้ลงกลึงอ่ะทำกลึงอันนี้ใหม่พอกเกลียวเนี่ย พอกให้มันพอดีเลย แล้วเราก็มาเจียนี่เอาหน่อยเจียให้ไว้จาระบีมันหล่อลื่นแค่นี้แค่นั้นมันแค่นั้นเอง เขาออกแบบมาผิด แต่รุ่นใหม่เขาจะทำยางไอ้ ยางตัวนี้ใหม่มันจะดีกว่าเก่าเยอะเลยรุ่น Dmax รุ่นใหม่นะ ทำยางมาเหมือนโตโยต้าเลย ยางดีมากเลยรุ่นใหม่ ไอ้รุ่นนี้ยางไม่ผ่านเนี่ยดังก็กอกกอกอย่างนี้ไม่หายหรอก เปลี่ยนของใหม่ก็ไม่หายครับ สลักดิสเบรกหน้า เปลี่ยนกี่ตัวก็ไม่หาย มันมียางตัวเนี้ยเขาประคองไว้ยางอ่ะ ตำหลักเขาออกแบบมาเพื่อประคองตัวเนี้ย ประคองไม่ให้มันทำไม่ให้มันไปเร็วมาก นี่ไม่หาย ตัวล่างเนี่ย ล่างบนจะไม่เหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาออกแบบมา อันนี้ตัวล่างตัวล่างจะมียางเนี่ยอันนี้ตัวบน ล่างบนจะไม่เหมือนกัน มียางโอริง โอ้ยเดี๋ยวก่อน